สวัสดีค่ะ แพรนะคะ พาไปกิน อี พี นี้นะคะ แพรจะพาไปร้านที่ชื่อว่าไห่ตี้เหลานะคะ เป็นร้านที่อยู่ที่เซ็นทรัลเวิลด์นะคะ เป็นร้านหม้อไฟนะคะ คือจะบอกว่า เอ่อร้านเนี้ยแพรเคยมากินละหลายรอบ แต่ว่าสิ่งที่ชอบที่สุดของร้านนี้คือไส้เป็ดค่ะ แล้วเราก็คิดถึงมันค่ะ ก็เลย อยากกิน แต่ว่าด้วยสถานการณ์โควิดอ่ะ ให้มากินที่ร้านเนี่ยเราก็ค่อนข้างที่จะกลัวนะคะ ก็เลยแบบว่าลอง search ดูว่ามันมีแบบซื้อกลับบ้านไหมอะไรเงี้ย สรุปว่าทางร้านเขามีเป็นแบบว่าซื้อกลับบ้านนะคะ แล้วก็ เอ่อสามารถสั่งทาง ไลน์ Official ของร้านก็ได้นะคะ ตอนนี้มันมีโปรอยู่ว่าลด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ถ้าสั่งทาง ไลน์ Official ของร้านนะคะ แพรก็เลยจัดไปเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าอาหารที่แพรสั่งมามีอะไรบ้าง จุกๆขนาดไหนไปดูกันนะคะ
ถึงเซ็นทรัลเวิลด์เป็นที่เรียบร้อยแล้ว เราก็ดิ่งขึ้นชั้นเจ็ดไปเลยจ้า ถึงร้านแล้ว วันนี้คนก็เยอะเหมือนเดิมเลย โชคดีที่เราสั่งจองไว้ผ่านแอปเรียบร้อยแล้ว โซนนี้ก็จะเป็นโซนนั่งรอหน้าร้านนะจ๊ะ ก็จะมีหนังสืออ่านเล่นแล้วก็ขนมทานเล่น มีพวกไอศครีมน้ำดื่มให้ทานนะจ๊ะ ระหว่างนั่งรอเรียกคิวนะ อันนี้ก็จะเป็นป้ายเรียกคิวจ้า โซนตรงนี้ก็จะเป็นโซนรับของกลับบ้านนะจ๊ะ ไม่ว่าจะสั่งผ่านแอปพลิเคชัน ไลน์ แมน Grab หรือว่า ไลน์ Official ของร้านเองเนี่ย ก็รับของตรงนี้นะจ๊ะ ตอนนี้เราก็รับของเรียบร้อยแล้วนะ เดี๋ยวไปดูกันว่าเราสั่งอะไรกลับมากินกันบ้าง
อันนี้ก็คือทั้งหมดที่เราสั่งมานะคะ แต่ว่า มีความบันเทิงเกิดขึ้นค่ะ แพรลืมว่า เราสั่งน้ำซุปมา
สองน้ำซุป
ซึ่งหม้อเราเนี่ย มีอยู่หม้อเดียว ช่องเดียว ฉะนั้นแล้วเนี่ย แชมป์ก็เลยต้องไปซื้อหม้อใหม่นะคะ เดี๋ยวไปดูกัน อันนี้ก็จะเป็นทั้งหมดที่เราสั่งมานะคะ มีอันนั้นจะเป็นน้ำซุปแล้วก็เป็นน้ำจิ้มนะคะ อันนี้ก็จะเป็นเส้นสด สองแบบ แล้วก็ข้าวโพด อันนี้เป็นของฟรีเป็นผลไม้ ลูกชิ้น แล้วก็คิสตัน อันนี้น่าจะเป็น เนื้อ หมู มั้งนะ แล้วก็ตับ อันนี้เป็นหมูสันคอ อันนี้เป็นไส้แบบ จะเต็มมาก เจ็ดที่เลย แล้วก็อันนี้เป็น กุ้ง ลูกชิ้นกุ้ง น่าจะใช่ แบบเต็มเต็มยั่วๆไปเลยจ้า เอาให้หายคิดถึงกันไปเลย
เฮ้ย เกิดอุปสรรคระหว่างการเตรียมของนะฮะ แต่ซื้อมาสองน้ำซุป ทีนี้หม้อที่บ้าน เป็นหม้อแบบมีช่องเดียวใส่น้ำซุปได้ช่องเดียว ก็เลย จะต้องออกไปซื้อเอ่อ หม้อ ใหม่ เตาใหม่ ไม่ใช่ปัญหาครับความอยากไม่เคยปราณีใคร เตาใหม่เรื่องจิบจิบ เดี๋ยวไปดูโลตัส ตรงปากซอยบ้าน เดี๋ยวกลับมา มาถึงโลตัสก็เจออุปสรรคอีกโลตัสไม่มี หม้อ เตาปิ้งย่างกับชาบูแบบ แบ่งช่องน้ำซุปได้สองน้ำอีก เดี๋ยวไปดูบิ๊กซี แล้วเดี๋ยว ว่าจะแวะซื้อหมูเพิ่มด้วยเดี๋ยว เข้าไปดูหมูเอามาย่างด้วยดีป่ะ อุปสรรคเยอะจริงๆเรื่องกินวันนี้โอเคเดี๋ยวไป บิ๊กซีก่อน โอเค ตอนนี้ถึงบิ๊กซีแล้วเดี๋ยวลงไปดูกันว่า จะมี เตาที่ เรา ต้องการหรือเปล่าโอ้ยร้อน โอเคครับตอนนี้ก็ได้ เตา ที่เราต้องการมาแล้วนะครับ เออกว่าจะได้เตาเดี๋ยวไปซื้อหมูต่อ เออ ได้เตามาแล้วครับผม เดี๋ยวไปซื้อหมูต่อ นี่เตานี่ น้ำซุปสองช่องแบบนี้ที่แพรเขาต้องการ โลตัสไม่มีต้องขับมาซื้อบิ๊กซี ไหนๆเข้ามาแล้วก็เดี๋ยวเลยไปเข้าไปซื้อหมูในตลาดเลยละกัน โอเคฮะ เดี๋ยวไปดู อีกทีตอนที่แพรเตรียมของเตรียมลงหม้อ เตรียมรับประทานกันเลยแล้วกัน หิวหิวหิวกว่าจะได้กิน แวะซื้อหมูฮะ เอ้ยจอดได้ไหมเนี่ยจอดได้ไหมเนี่ยจอดได้ไหมเนี่ยจอดได้อยู่ ร้านหมูเจ้าประจำครับทัดหมูสด ร้าน เพื่อนกันนะหมูดีครับเจ้านี้ โอเคเดี๋ยวลงไปเลือกหมูก่อน ระหว่าง ระหว่างรอไฟแดงก็มาดูว่าซื้ออะไรมาบ้างครับ นี่อันนี้เป็นหมูสันคอสไลด์นี่อันนี้หมูนุ่มของโปรดแพรวนะครับ หมูนุ่มเจ้านี้เด็ด แล้วก็หมูหมักพริกไทยดำ อันนี้หมูหมักนุ่ม นี่ ซื้อมาไม่เยอะเดี๋ยวกินไม่หมด